สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ food travel dot ที วี ค่ะ ในวันนี้เล็กจะทำเมนูสายบัวผัดกุ้งนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมนะคะ จะมีสายบัวค่ะ ตามด้วยกุ้งนะคะ แกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังรวมถึงดึงเส้นดำออกด้วยนะคะ น้ำมันหอย น้ำมันถั่วเหลือง น้ำปลา น้ำตาลทราย และสุดท้ายคือกระเทียมค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ เราจะเริ่มจากการหั่นสายบัวนะคะ วันนี้เล็กได้สายบัวแบบที่เขาลอกเปลือกออกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่จำเป็นจะต้องมาลอกเปลือกบางๆด้านนอกออกนะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมได้สายบัวแบบที่เขาเอานำขึ้นมาจากสระน้ำใหม่ๆเนี่ยจะเป็นขดค่อนข้างยาวนะคะ จะต้องลอกเปลือกออกและนำไปแช่น้ำเกลือนะคะ ตัวสายบัวจะได้ไม่ดำค่ะ ตอนนี้เราได้สายบัวแล้วเราจะต้องนำมาหั่นท่อนนะคะ ความยาวที่เราใช้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วนะคะกำลังดีไม่ยาวแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไปค่ะ เสร็จแล้วก็พักสายบัวไว้ก่อนนะคะ สำหรับสายบัวนะคะ นอกจากนำมาผัดกุ้งแบบนี้นะคะ เมนูยอดนิยมอีกอย่างหนึ่งก็คือการนำไปต้มกะทิกับปลาทูนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่มีรสชาติดีเข้ม มีความมันนะคะ แล้วก็เปรี้ยวอมหวานเค็มปลาแล่มปลาแล่มค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกระเทียมนะคะ มาสับพอหยาบค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้กระเทียมกลีบเล็กก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่แกะเปลือกออกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ สับพอหยาบๆนะคะ โอเค เสร็จจากขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราย้ายนำทุกอย่างไปปรุงในกระทะกันค่ะ ในขั้นตอนของการผัดนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมกระทะและตั้งให้ร้อนนะคะ ทีนี้เราเติมน้ำมันถั่วเหลืองลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ผัดให้กระเทียมพอหอมนะคะ ในเมนูนี้คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนจากกุ้งเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ก็ได้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่แพ้อาหารทะเลก็ปรับเปลี่ยนได้ค่ะ กระเทียมของเราตอนนี้หอมดีแล้วนะคะ เราจะเติมเนื้อกุ้งลงไปค่ะ ผัดให้กุ้งนะคะ สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เติมสายบัวลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ปรุงรสได้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำปลาค่ะ และน้ำมันหอย ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ กุ้งเขาสุกได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมผัดกุ้งจนสุกเกินไปและนำสายบัวลงไปผัดเนี่ย กว่าที่สายบัวจะนิ่ม กุ้งก็จะแข็งเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นความสำคัญของการผัดเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ก็จะต้องมีระยะเวลาที่เหมาะสมด้วยค่ะ เดี๋ยวได้จะผัดนะคะ ให้สายบัวเขาเริ่มสลดสักเล็กน้อยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เคยทานสายบัวนะคะ รสชาติของเขาเนี่ยก็คล้ายๆกับผักบุ้งนะคะ แต่ว่าจะไม่เหม็นเขียวเท่านะคะ ตอนนี้สายบัวของเราเริ่มนิ่มดีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็เตรียมจานมาจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับสายบัวผัดกุ้งของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถไปชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ foodtravel dot ที วี มีอัตราส่วนบอกโดยละเอียดนะคะ คุณผู้ชมสามารถทำได้ทุกๆเมนูที่เล็กทำใน foodtravel dot ที วี เลยค่ะ นี้เราก็ ตกแต่งหน้าตาเล็กน้อยนะคะ จัดเรียงกุ้งลงไปแบบนี้ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีคำถามนะคะ เกี่ยวกับ เมนูอาหารต่างๆนะคะ อยากได้เมนูไหนเพิ่มเติมหรือแม้กระทั่งการเลือกซื้อวัตถุดิบนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ที่เว็บบอร์ดของเรานะคะ มีห้องสนทนาให้คุณผู้ชมได้พูดคุยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปคอยตอบคำถามให้นั่นเองนะคะโอเคค่ะ วันนี้ก็คงหมดเวลาแล้วนะคะ กับสายบัวผัดกุ้งจานนี้ค่ะ เตรียมข้าวสวยร้อนๆและก็พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ